โหนี่บ้านสวยๆครับติดถนนสองด้านด้วยเลยนี่แล้วก็พื้นที่อย่างกว้างเลยนะมีรั้วสี่ด้านติดถนนสองด้านติดถนนลาดยางด้านหนึ่งติดถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนี่เห็นไหม ยันที่ล้อมรั้วทั้งหมดเลยนะครับแน่ไฟฟ้าแรงสูงผ่านแรงต่ำผ่านเลยแล้วพื้นที่บ้านค่อนข้างจะกว้างด้วยหนึ่งร้อยหกสิบกว่าตารางเมตรนะครับนี่นะฮะอ้าวแล้วมันเป็นโฉนดคุดแดงด้วยอยู่กลางชุมชนด้วยไปไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเอากลับกล้องก่อนนะอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนติดตามดูกันละกัน เอาเฮ้ยรถผ่านรถผ่านเดี๋ยวให้ดูรถผ่านก่อน อ่าเดี๋ยวพาไปดูถนนอย่างละเอียดเลยนะครับนี่ตอนนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับอยู่ที่ตำบลสะกะโจมอ่าตำบลสะกะโจมอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีแน่ห่างจากกรุงเทพก็ไม่ได้ไกลอะไรนักหนาแล้วครับประมาณสักหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลประมาณนั้นนะนะนี่บ้านหลังนี้นะเป็นของพี่น้องแกอ่าแกมาซื้อไว้ปีหกสี่เอาพูดตรงๆกันทั้งหมดวันนี้แกไม่ได้มาแกป่วยนะครับซื้อปีหกสี่นะครับกะว่าพี่แกจะมาอยู่นะครับมารีโนเวทเรียบร้อยเลยนะครับแต่ทีนี้พี่แกไม่ค่อยสบายนะครับช่วงหลังไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยได้มานะครับแล้วก็ต้องรักษาตัวนะครับก็เลยขายนะครับนี่เห็นไหมข้างหน้านี้เขาเรียกข้างหน้านี้กันนะทิศเหนือนะอันนี้ทิศเหนือติดถนนคอนกรีตก่อนจะดูภายในบ้านก่อนจะรู้ราคงราคาอะไรต่างๆนะก่อนจะได้เบอร์โทรเบอร์โทรเราไปดูข้อมูลด้านนอกกันก่อนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยนะเนี่ยรั้วสี่ด้านเลยนะครับ โฉนดคุดแดงในพื้นที่สองไร่สองงานเก้าสิบแปดตารางวาอ่าสองไร่สองงานเก้าสิบแปดตารางวาเดี๋ยวพาไปดูในบ้านอย่างละเอียดเลยสามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวอ่าแล้วทาสีใหม่มาประมาณสักปีกว่าๆนี่เองไปไปดูถนนกันก่อนนะครับสำคัญนะนะอย่างที่ผมเกริ่นไปอะเนาะว่าแปลงนี้ห่างจากทางกรุงเทพเนี่ยผมจับจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับขาประจำที่ผมจับพิกัดตรงนั้นถ้าใครติดตามมา สี่ห้า ปีนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลประมาณนะจากนี้ไปอำเภอดอนเจดีย์เนี่ยอนุสรณ์ดอนเจดีย์ของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยประมาณเอ่อ เดี๋ยวนะ สิบกว่ากิโลอ่าไปตัวจังหวัดสุพรรณเนี่ยก็ประมาณ สามสิบกว่ากิโลอ่าแล้วน้ำไม่เคยท่วมนะครับแถวนี้น้ำไม่เคยท่วมไฟฟ้าผ่านทั้งแรงสูงและแรงต่ำเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะเดี๋ยวให้ดูว่าขอบเขตถนนมันยาวยังไงบ้างกับสองไร่ครึ่งกว่าๆนะ อีกนิดนึงก็จะครบสามไร่แล้วนะครับ อ่ะไปดูกัน อ่านี่ เห็นไหมครับ พื้นที่ อ่าถนนด้านนี้นะครับจะเป็นถนนที่ติด อ่า เขาเรียกอะไรนะ ลาดยางอ่า นี่ลาดยางทางเนี้ยตรงไปดอนเจดีย์นะครับถ้าใครรู้จักวัดหลวงพ่อไก่นะวัดตีอ่ะ นะครับ วัดตีหรือวัดหลวงพ่อไก่พูดง่ายๆเนี่ยห่างจากนี้ประมาณกิโลกว่าๆเองนี่หลังนี้ไง อ่าหลังที่ผมพาไปชมเนี่ยเพราะฉะนั้นด้านนี้ติด สาธารณะที่เป็นถนนลาดยางนะครับนี่แล้วก็เข้าไปมีไฟฟ้าแรงสูงมีไฟฟ้าแรงต่ำมีประปาเพียบเลยส่วนอันนี้นู่นไปทางอำเภอหนองยะไซนู่นอีกไกลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกายภาพพื้นฐานนะนะอ่าอินเทอร์เน็ตมีแรงสูงมีแรงต่ำมี ไปเราข้ามถนนก่อนเดี๋ยวรถเยอะนะครับรถค่อนข้างจะวิ่งกันเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่ผมบอกกันนะที่หันไปทางทิศเหนือเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตอย่างกว้างเลยนะครับ อ่า ข้างในเขาน่าจะถมดินกันรถดินวิ่งกันเพียบเลยนะครับ ตรงนี้คือสาธารณะนะสาธารณะประโยชน์นะครับ คือเราติดสองด้านนั่นแหละพูดง่ายเดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยบอกราคงราคากัน อ่านี่คอนกรีตนะ ฝนอาจจะไม่ตกช่วงนี้อาจจะดูแบบแห้งๆแล้งๆนิดนึงแล้วกันนะแต่ชุมชนเพียบครับแถวนี้ชุมชนเพียบเลยนะครับไปโรงพยาบาลก็ไปที่ดอนเจดีย์ก็ได้นะครับไม่ได้ไกลอะไรมากมายเลย เนี่ย อ่าสุดเขตเรานู่นนะฮะที่เป็นรั้วสีขาวนู่นเลยนะครับแล้วข้างในนู่นน่ะมีบ้านคนทั้งนั้นเลย ชุมชนใหญ่ท่านต้องมาสำรวจเอาเองนะครับ สุดเขตนู่นเลยนะครับ ปัจจุบันพี่น้องจะไม่ค่อยได้มาเสาร์อาทิตย์มาก่อนก็มาบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มานะครับก็ให้ ลุงน้องนะครับลุงน้องคอยดูแลอยู่นะครับ มีบ่อประปาด้วยเดี๋ยวค่อยดูนะครับไปดูภายในกันนะครับ บ้านเลขที่นี้นะแปดสิบแปดทับหนึ่งนะครับแปดสิบแปดทับหนึ่ง อ่านี่เดี๋ยวพาไปดูภายในบ้านนะครับ ในนี้นี้ก็จะมีทั้งต้นมะขามนะครับต้นหูกระจงนะครับนี่แล้วก็มีศาลพระภูมิด้วยอ่า ไป ข้างหลังมีเลี้ยงไก่ด้วยนะแต่เดี๋ยวไปดูภายในบ้านก่อนคร่าวๆนะความกว้างของตัวบ้านอยู่ประมาณแปดเมตรนะครับคร่าวๆนะแปดเมตรลึกลงไปยี่สิบเมตรนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะในพื้นที่ใช้สอยนะครับ ขอบนี้ด้านข้างนี้ก็มีมีระเบียงรอบนะครับมีฟุตบาทรอบ ส่วนใหญ่ฝ้าข้างบนเนี่ยจะเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหมดเลยนี่ ประตูเป็นประตูไม้สักนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นระเบียง เป็นระเบียงสำหรับนั่งเล่นได้เลยสบายเลยนี่หันหน้าออกไปนี่ก็เป็นถนนจอดรถได้เพียบนะครับและมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ได้เยอะเลย รถวิ่งกันเยอะอ่ะท่านดูรถนะ อ่าเห็นไหมฮะ วิ่งกันตลอดเลยนะครับเนี่ยยังไม่หมดเลยยังวิ่งตลอดเลย ไปแล้วนี่อ่าเขาเรียกระเบียงใช่ไหมเป็น อ่าตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ไปดูภายในกัน ภายในเนี่ยนะข้างล่างปูกระเบื้องข้างบนฉาบเรียบสามห้องนอนมีแอร์สามห้องเลยนะครับทั้งสามห้องเลยนะครับ หมดนี่นะในราคาสี่ล้านเจ็ดอ่าสี่ล้านเจ็ดนะครับอ่าเรามาคุยดูเอาค่าโอนค่าโอนให้ทั้งหมดนี่ดูห้องนี้ก่อน แต่งไฟสวยเลยอ่ะ เนี่ยกว้างนะห้องนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะแต่ทำเป็นห้องนอนได้เลยนะครับก็ถือว่ากว้างพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย อ่ะนี่ห้องนี้พี่เขาล็อกไว้นะเขาล็อกไว้ อ่าในห้องนี้กว้างๆโล่งๆเลยไปดูอีกห้องหนึ่งห้องนอนนะครับ อ่ะนี่ครับ กว้างนะค่อนข้างจะกว้างนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะฮะเห็นไหม อ่าทำอะไรได้อีกเยอะเลยนี่ถ้าผมกลับหลังไปหันไปมองตรงนี้เห็นไหมค่อนข้างจะกว้างอ่ะอ่า ก็ลองดูนะสำหรับคนเขาที่มีครอบครัวใหญ่คนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถนำมาให้ครอบครัวใหญ่พักผ่อนอะไรได้นะนะครับมันไม่ได้ไกลกรุงเทพมากและน้ำไม่ท่วมข้อสำคัญนะเนาะอันนี้คือห้องครัวมีเคาน์เตอร์ด้วยอ่า เนี่ยทะลุออกประตูหลังได้ด้วยนะ อ่านี่แล้วมีห้องน้ำห้องน้ำมีห้องเดียวนะครับแต่ค่อนข้างจะกว้างอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โดยรอบกันว่าเป็นยังไงบ้างอะเนาะบ้านค่อนข้างจะกว้างโอ่โถงเลยอะนะโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ พี่โอกะจะมาอยู่ไงอย่างที่บอกซื้อแล้วมารีโนเวทอยู่ทีนี้ร่างกายสุขภาพต่างๆอะเนาะเดินทางไกลด้วย นี่อันนี้เป็นระเบียงด้านหน้า ไปเราไปดูตรงนู้นกันนะครับ อยู่ใกล้ๆอย่างที่บอกวัดใกล้หลวงพ่อไก่แล้วใกล้โรงเรียนใกล้ชุมชนนะครับ อ่ะนี่ เห็นไหมระหว่างบ้านกับรั้วนี่ห่างกันพอสมควรเลยตก เจ็ดเมตรได้นะประมาณเจ็ดเมตรนี่ไงเห็นไหม นี่ดูรถ ฝั่งนู้นบ้านคนก็เยอะเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ผมไม่อยากให้มองหญ้าหญ้านั่นนี้มันแรงครับบ้านผมแรงกว่านี้อีกแถวนี้นะฮะ ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ใช่แถวนี้อ่าแรงกว่านี้อีก อ่ามีมี มีรั้วรอบ อันนี้เป็นเล้าไก่อ่าเป็นเล้าไก่นี่ข้างหลังก็มีถังพักน้ำ อ่ะนี่ เห็นไหมฮะ มีไก่ด้วยน่าจะเป็นไก่แจ้นะ แล้วมีบ่อน้ำมีต้นไม้เยอะเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นขนุนเป็นหูกระจงเป็นมะม่วงเป็นพืชผักสวนครัวเป็นกล้วยเป็นละมุดนะครับอ่าเป็นไผ่อ่าไผ่ลวกไผ่สร้างมนมีฝรั่งฝรั่งอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าเนี่ย โหตรงนี้เย็นมากเลยตรงไหนมีต้นไม้ตรงนั้นร่มเย็นนะครับขนุนเริ่มออกลูกละ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็เจาะบ่อบาดาลไว้หนึ่งลูกอย่างที่บอกบอกไปแล้วเนาะอันนี้คือทิศเหนือนะครับเบอร์โทรอันนี้นะถ้าใครสนใจศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ดอีกครั้งนะครับศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ดนะครับอ่าลองทักทายกันมาโทรสอบถามได้นะครับ นี่มีบ่อน้ำด้วยนะครับ บอกชื่อเจ้าของอีกครั้งหนึ่งคุณน้องวันนี้ไม่ได้มานะครับ มะม่วง มะพร้าว มีเรือด้วยนะนี่ ทำอะไรได้อีกเยอะแยะครับ เห็นปะ เนี่ยกว้างๆเลย พื้นที่เรามันสองไร่สองงานเก้าสิบแปดตารางวาก็อย่างที่บอกโฉนดหนึ่งผืนนะอันนี้เขาเติมน้ำนะ โอ้ผิดอากาศผิดกันเลยอะระหว่างข้างบนกับข้างล่างนะครับข้างล่างคือตรงเนี้ยมีต้นไม้เยอะมันจะร้อนอ่าไม่ร้อนนะมันจะแบบ เย็นนะแต่ข้างบนเนี่ยมันไม่มีต้นไม้มันก็แสงแดดใช่ไหมล่ะอ่า ใครที่ชอบธรรมชาติใครที่ชอบต้นมงต้นไม้เนี่ยมาปลูกเนี่ยพื้นที่เราทั้งหมดได้อีกเพียบนะครับที่เป็นเขาเรียกว่ารั้ว เมทัลชีตนะทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ โอ้มีต้นสักด้วยมีต้นแค โอ้มะดันก็มีโอ้สารพัดจะต้นเลยขนุน อ่าเนี่ย พยายามจะหมุนให้ดูรอบๆจุดตรงนั้นนะครับ เป็นที่โซลาร์เซลล์ที่สำหรับ submerse pump เนี่ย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 ที่น้ำมันไหลเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นเรามี submerse pump แสงแดดแล้วง่ายๆนะดูดด้วยแดดเขาเรียกว่าดูดด้วยแดดอ่าเราสามารถปลูกต้นมงต้นไม้อะไรได้อีกเยอะขอให้เรามีเวลามาดูแลเถอะทำอะไรได้อีกเพียบเลยนะครับ โอ้วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะบ้านสภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ข้อเสียแปลงนี้คือง่ายๆเลยว่า ถ้าท่านมาในฤดูแล้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแล้งอ่ะมองไปทางไหนมันก็อาจจะไม่ชุ่มชื่นหัวใจไม่ชุ่มชื่นไม่เบิกบานใจนะครับแต่ถ้าตรงไหนพี่เขามีการดูแลดีๆมีการรดน้ำดีๆมันก็จะเขียวนะครับธรรมชาติอันนี้ต้นมะขามนะมันยืนต้นตายใครซื้อก็ตัดออกไปเถอะนะเอาไว้มันไม่ดีหรอกมันเป็นไม่ไม่ไม่เป็นสิริมงคลนะนะตัดออกแล้วก็ได้พื้นที่เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยยันโล่งๆอย่างนู่นอ่ะ อ่ะนี่ โอเคไหมอย่างนี้นะครับ ตรงนั้นนะลงจอดรถจอดได้เพียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆสักนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างอะเนาะ สี่ล้านเจ็ดคุ้มค่าไหมนะครับ เนี่ยให้ดูบ้านให้ดูหลายๆมุมเลยอันนี้เขาวางสปริงเกอร์ต้นอะไรไม่รู้จักตรงกลางนี้ไม่รู้จักครับ ไปดูกันต่อ นี่ที่ผมบอกมี submerse pump เออติดถนนยาวเหมือนกันนะ ติดถนนยาวฝั่งนี้นะนู่นนะที่เป็นรั้วทั้งหมดอ่ะ อ่านี่นี่ ยันตรงนู้นเลย นี่แล้วยันบ้านเลยไปดูหน้าบ้านไปส่งท่านผู้ชมหน้าบ้านอีกรอบนึงนะครับ มาชมได้ไม่ซื้อไม่หามาชมได้ครับ ถ้าไม่เดือดร้อนเขาคงไม่ขายหรอก <laughs> พูดง่ายๆนะครับที่โอเคสักขนาดนี้นะติดถนนสองด้านมันไม่ได้หาง่ายๆนะ ยุทธศาสตร์ทางทางเรื่องของพื้นที่ทำเลมันโอเคนะครับ ข้างหน้านี่เป็นประตูบานเลื่อน อ่ะโอเค ใครสนใจยังไงใครก็ทักทายกันมาได้นะครับ เสียดายวันนี้พี่แกไม่ได้มาถ้ามาก็คงให้พาเที่ยวพาชมนะครับ พูดเบอร์อีกครั้งนะศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ดนะครับแปลงพี่น้องนะครับ อ่านี่นี่นี่บ้านสักกระโจมตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีอ่ะใครชมคลิปนี้ เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บ เหงื่อแตกเพียบใครชมคลิปนี้ถ้าชอบฝากพิมพ์คำว่าชอบใครชมยันนาทีสุดท้ายฝากพิมพ์เข้ามาหน่อยก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยนะครับจากผมบอยศรีนคราชสวัสดีครับแล้วฝากติดตามชมทุกคลิปที่ออกสื่อด้วยละกันสวัสดีครับ